ามค่ะ เดี๋ยวเราจะกดเลยนะ กดคำว่าวาด 1 2 3
ดีดีทรีชาแนล
สวัสดีค่ะเพื่อนๆแล้ววันนี้นะคะ ก็เป็นวันที่เราจะมาประกาศผลรางวัลนะคะ ผู้โชคดี 3 ท่านที่จะได้รับรางวัลจาก DDT นั่นเองก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาร่วมทำกิจกรรมด้วยกันเนาะทั้งมาตอบคำถามมาแลกเปลี่ยนให้ไอเดียต่างๆกับ DDT นะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปในปีหน้าเนาะทางเราเนี่ยก็จะนำไปปรับปรุงนะคะแล้วก็ทำให้ดีขึ้นค่ะ แต่ว่าพอดีวันนี้ที่ดาดฟ้าลมค่อนข้างแรงนิดนึงเนาะเพื่อนๆอาจจะได้ยินเสียงลมดังเลยแหละ <laughs> ยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ก็ต่อไปนะคะก็จะเป็นกิจกรรมของการจับฉลากนั่นเองโดยรางวัลที่เราบอกไปก่อนหน้านี้เนี่ยมีทั้งหมด 3 รางวัลด้วยกันนะคะ รางวัลที่ 1 ก็คือเจ้านี่ค่ะยูโฟเบียนักกล้าม แล้วรางวัลที่ 2 ก็คือน้องยิมโนด่างนะคะ เป็นอ้วนส้ม ส่วนรางวัลสุดท้ายค่ะ ก็คือน้องคังคกนั่นเอง มีทั้งหมด 3 รางวัลนะคะ ที่เราจะ นำมาให้เพื่อนๆจับฉลากกันเนาะ ค่ะเพื่อนๆค่ะแล้วก็แอปที่เราจะใช้ในการจับฉลากนะคะ ชื่อว่าแอป Lucky Draw เนาะจะอยู่ใน iPhone นะคะเนี่ยสีชมพูอันนี้นะคะ เราก็จะกดเข้าไป เราก็จะตั้งค่าค่ะ ตั้งค่าที่เราต้องการเนาะก็คือวันเนี้ยมีคนที่มาร่วมสนุกทั้งหมด 27 คนนะคะ เราก็จะใส่จำนวน แล้วก็1ถึง27เดี๋ยวเราจะเขียนก่อน1ถึง27นะคะ แล้วก็จำนวนฉลากที่เราจะให้จับเนี่ยมีทั้งหมด3รางวัลใช่ไหมแล้วก็ทำซ้ำได้ ก็จะเป็นแบบนี้นะ เพื่อนๆเห็นไหม จากนั้นเสร็จ เราก็จะกดเสร็จสิ้นนะคะ ซึ่งเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันจะมีอะไรเอ่ยอยู่ทั้งหมด3ช่องเห็นปะ1 2 3เพราะฉะนั้น3ช่องนี้นะคะ ก็คือจะมีตัวเลขที่ทางแอปพลิเคชันนี้จะจับฉลากนะคะ เพื่อเป็นการสุ่มให้รางวัลกับเพื่อนๆทุกคนเนาะ เพราะฉะนั้นคือ เริ่มด้วยรางวัลที่1ก่อนเลยละกัน ก็คือต้นยูโฟเบียอันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าลำดับไหน อุ๊ยดับ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าลำดับไหนจะเป็นคนได้รางวัลแรกนะคะ ก็คือต้นยูโฟเบียนักกล้ามค่ะ เดี๋ยวเราจะกดเลยนะ กดคำว่าวาด 1 2 3 แล้วก็เป็น number 22 นะคะ ได้ต้นยูโฟเบียนักกล้ามไปนั่นเองค่ะ ต่อมานะ เราก็จะมาลุ้นกันที่รางวัลที่2นะคะเพื่อนๆ ก็คือทรานี่ อ้วนส้ม เราจะกดวาดอีกครั้งหนึ่ง ลองดูลุ้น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  ตื่นเต้นปะ <laughs> 1 2 3 25 นะคะที่ได้ไปและคนสุดท้ายค่ะ ที่จะได้น้องคางคกนะคะ จะเป็น number ที่เท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันนะ 1 2 3 number 1ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเพื่อนๆที่ได้รางวัลนะ คือเบอร์ 22 25 แล้วก็เบอร์ 1 นะคะ 22 ก็คือต้นยูโฟเบียเนาะแล้วก็ 25 คือต้น ยิมโน อ้วนส้มแล้วก็เบอร์ 1 นะคะที่ได้รางวัลก็คือนี่เลยน้องคางคก ก็ถ้าใครนะคะที่เป็น number ดังกล่าวนี้นะรบกวนช่วยติดต่อมาทาง inbox นะคะแล้วก็ส่งที่อยู่ให้กับ DDT หน่อยเนาะแล้วก็บอกด้วยนะว่าตัวเองเป็น number ที่เท่าไหร่เพราะว่าเราจะได้ส่งรางวัลไปให้ถูกนะคะ แล้วก็กิจกรรมนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะเพื่อนๆก็ พิมพ์ที่อยู่มาอย่างเดียวเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณนะคะทุกคนที่มาร่วมสนุกกับกิจกรรมนี้เนาะก็รู้สึกว่าได้รู้จักทุกคนมากขึ้นนะคะจากการที่ทำคลิปนี้ค่ะ ยังไงก็ฝาก DDT ไว้ในปีหน้าด้วยนะคะแล้วก็เราก็จะมีกิจกรรมให้เล่นอย่างเงี้ยเรื่อยๆเนาะเราก็จะพยายามแบบ ทำกิจกรรมอะ ให้เพื่อนๆอีกนะคะใครที่พลาดครั้งนี้ก็ไม่เป็นไรนะรอครั้งหน้ารับรองว่ามีอีกแน่นอนค่ะ แล้ววันนี้ก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีทั้ง3ท่านด้วยแล้วก็Merry Christmas นะคะแล้วก็ Happy New Year อีก5วันข้างหน้า5หรือ6วันนะ6วันข้างหน้าล่วงหน้านะคะแล้วเจอกันใหม่ในปีหน้าค่ะปีนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย